กิน MK พี่ก้าได้ไหมคะ
นี่ก็ชอบครับเดี๋ยวไว้ไปกินด้วยกันนะ
ก็คือเอา
น่ากินไหม น่ากินไหมเอาไม่ใช่ไม่ใช่
ทำเสียงเผ็ดยังไงคะ โอ๊ย กินไหน
กินนะ
ไหนดมนี้
ลองดม
โอ๊ย
Down down baby 그대여 날 데려가줘 right now 아이스크림처럼 날 녹여
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะเจอกับอ้ำที่กระเทยรีวิวค่ะ เดือนนี้เราก็ต้องมาหาผู้ชายในฝันของอ้ำคนนี้เขาเป็นผู้ชายที่แบบว่าสาวๆหลายคนเนี่ยชื่นชอบเขาว่าเขาเนี่ยน่ารักมากก็คือใครคะ ถูกต้องค่ะนะคะ คลิปก่อนที่เจอกล้าที่ชายหาดใช่ไหมเขาบอกว่าเขาทำงานอยู่ที่ร้านกาแฟร้านหนึ่งชื่อร้านว่า sourcream factory วันนี้อ้ำก็เลยกะว่าเอ้ย มาออกเดทกับกล้าดีกว่าอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาแบบว่าสมัครงานเป็นพนักงานร้านกาแฟนะคะ แล้วก็ให้พี่กล้าเนี่ยช่วยสอนงานด้วย โอเคปะ <laughs> ต่อก่อนอื่นนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ Facebook Fanpage นะคะ แล้วก็ YouTube Channel พิมพ์ไปเลยนะคะกะเทยรีวิว อัปเดตคลิปใหม่ทุกสัปดาห์อยู่แน่นอนค่ะ ตอนนี้ไปกันเลยไหมป่ะ ถึงแล้วค่ะ นี่เลยนะคะ กับ sourcream factory พี่ก้าอยู่ไหมคะ
ใช่อยู่ชั้นบนครับ
ข้างบนมีอะไรอ่ะ
ข้างบนมีฟิตเนสครับผม
อ๋อที่นี่มีสามชั้น
ใช่ครับ
เหมือนบ้านทรายทอง
ใช่
เกลียดมุกเนี้ย
มีชั้นบนมีชั้นล่าง
ทำไมรู้จักอ่ะ นี่ไง ผู้ชายของฉัน อย่าเข้าไปใกล้มากนะคะ เดี๋ยวโดนทุ่ม ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
กำลังออกกำลังกายครับ
สัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์ก่อน พี่ก้าวสวัสดีค่ะ นี่เป็นไง เข้ามาใกล้อืมอัปเดตชีวิตหน่อยแล้วไม่เจอกันปีนึงแล้วนะก้าเป็นไงบ้าง
ใช่นานมากก็สบายดีครับ ก็ยังรอดมาถึงทุกวันนี้
ใช่ไหม
นี่รอดไหม
รอดสิแต่ก็แต่ก็กระทันกระแท่นอยู่นะ
เนาะเรามันเหนียวอะ
ปีที่ผ่านมาคือแบบก็เกือบเกือบๆอยู่
ไม่ต่างกัน แต่ก็ต้องเอาตัวรอด
คืออ้ำเนี่ยจะมาสมัครเป็นพนักงานร้านนี้
จริงเหรอ
จริง
รับพอดีเลยนะเนี่ยกำลังหาคน
จริงจริงมีอะไรฝึกงานบ้างก้าววันเนี้ย
ก็เดี๋ยวจะให้ไปลองเป็นอ่าเขาเรียกพนักงานต้อนรับด้วย แล้วก็ลองชงด้วย แล้วก็รู้จักเมนูเค้กหลักๆเนาะ
อืม อ่ะฮะ ได้ แล้วก็เดี๋ยวพอทำเสร็จก็ต้องได้กินด้วยนะ
อ้าวแน่นอนก็ต้องทดสอบ
เอ้ย กินอะไร กินอะไรกินกาแฟ
กินเค้กกินเค้กกินกาแฟ
เออ กินเค้กนะย้ำว่ากินเค้กนะ
เค้กเค้กเค้ก
เออเดี๋ยวก่อนเขาถอดเสื้ออย่างเงี้ยติดไมค์ยังไงอะ
ก็ต้องใส่ไหม
ฮะ
ก็ต้องใส่สักหน่อยไหม
เอาให้คนดูโหวตดีกว่าว่าให้พี่ก้าใส่เสื้อหรือถอดเสื้อนะ กดดอกทองแล้วตามด้วยหมายเลขส่งมาที่ เอาโอเคเดี๋ยวให้ก้าเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน เดี๋ยวเจอกันข้างล่าง
ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้อง
อือหือ
ใส่ผ้ากันเปื้อนของเราก่อน ถ้าเราจะเป็นพนักงานของร้านเราแล้ว
แต่ว่าก่อนสภาพกันเปื้อน ต้องใส่ไมค์ของเราก่อน
โอเค
ต้องติดไมค์ของเราก่อน ขออนุญาตซุกไมค์นะคะ อีฉาหนึ่ง
อันนี้ของอ้ำถือนี้
อือหือ
น้อยมากแต่ก็ทำให้
เดี๋ยวกล้าทำให้
แล้วก็ทำให้อ้ำอยู่เฉยๆแล้วก็ทำให้
เดี๋ยวก็ใส่ให้
แล้วก็ใส่ให้โอเคนะ
ก็ใส่มาเลยสิคะ ใส่ก็หล่อแล้วว่าตอนเมื่อกี้ที่ไม่ใส่คือหล่อกว่านะ
งั้นต้องไม่ใส่แล้วใช่ไหมใส่แค่ผ้ากันเปื้อนพอเสื้อไม่ต้องใส่อะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่ แค่เข้ามาก็รู้สึกเหมือนเป็นพนักงานจริง ๆ แล้วอะค่ะพี่ก้า
ร้านนี้อบอุ่นไหมครับ
อบอุ่น
เพราะแอร์ไม่ได้เปิด <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นแล้วก่อนอื่นก็ต้องมัดผมก่อนเนาะเราจะแบบ
ได้ได้
เรียบร้อยลูกค้าจะได้แบบมั่นใจในความสะอาดด้วยอะไรด้วยเนาะมา
มา โอ๊ย เดี๋ยว คลิปปล่อยไปต้องมีคนด่าแน่เลยอะ นี่ถามจริงเคยมีลูกค้าแบบว่ามาถึงร้านแล้วแบบว่า พี่อยากกินเราอ่ะ มีปะ ลูกค้าที่เป็นเหมือนเราเรา
ไม่มีนะ ยังไม่มียังไม่มีใครกล้าขนาดนั้น
จริงเหรอ
แต่ถ้าถ้ามีก็คง อ๋อ ไม่ได้ขายครับ
เอ้ย
ให้ฟรี
แล้วมี feel นี้แบบว่าพอส่งกาแฟแล้วแบบ
โอ้ยอันเนี้ยมีอันนี้
จริงเหรอยังไง
ส่วนใหญ่เรื่องเรื่องเครื่องดื่มอ่ะเราจะวางแล้วก็กดเพจเจอร์ให้ลูกค้ามารับเองส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องทอนตังค์มากกว่าเขาก็จะมีแบบ
เออ เออ ยังไง
ฟืดบ้างอะไรบ้าง
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ชายมากกว่าแต่ผู้หญิงก็มีนะ
เออ
แต่เราก็ไม่ได้อะไรเราก็โอเค
กดเสร็จแล้วก็แบบ อันนั้นมึงอันนั้นมึงอะ แรงมากทำไมรู้ทันอ่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ก็ต้องแบบอ่าเราจะมีเพเอ่อแผ่นไม้เนาะแล้วก็วางเงิน
อืม
นิดๆหน่อยๆเราก็คิดว่าเออเขาไม่ได้ตั้งใจหรอก
ฮะ มึงด่ากูเหรอ
เอ้าทำไมวางงั้นน่ะตัวอื่นก็จะเป็นพวกนี่มะพร้าวปั่นราดช็อกโกแลต
อ่ะฮะ ทำไมร้านนี้เล็กเน้นมะพร้าวจัง
ใช่ เพราะว่า signature เค้กมะพร้าวเนาะเครื่องดื่มก็เลยต้องอามีมะพร้าวเข้ามาเกี่ยวใช่ตัวนี้ก็ขายดีมากเลยนะ
อ่าฮะ มีน้ำมะพร้าวให้เพียวไหม
มีครับ มีมีครับ
ทานง่ายไหมทานง่าย
ทานง่ายครับสดชื่นแล้วก็แข็งแรงด้วยวิตามินเยอะ
อะไรนะ
น้ำกะ น้ำกะทิไม่ได้อะช่วงนี้อ้วน
เขินอะครั้งที่แล้วคือถ่ายคลิปแบบก้าก็คือไม่กล้ามองหน้านะ วันนี้ก็คือแบบเวลามองก็คือจะต้องมองแบบเหลือบไปทางนู้น
มองเฉียง มีอะไรเนี่ยมันมีอะไรมันไม่มีอะไรนะ
ไม่กล้ามองคือนางเป็นผู้ชายที่แบบสายตายิ้มละลายอะอ่ะไม่เชื่อเข้ามาดูใกล้ๆวันนี้สอนทำอะไร เมนู
ทำให้กล้ากินได้ไหม
ผักกันกิน
อ่าอ่าได้ ก็
อ้ำกินของกล้ากล้ากินของอ้ำ
อ่าได้ได้ได้งั้นกล้าว่าถ้าอย่างอ้ำปกติก็ทานไม่ค่อยเก่งเนาะเรื่องกาแฟใช่ไหมงั้นเดี๋ยวให้ทานลาเต้ดีกว่า
อืมใช่ ได้
ก็จะแบบหอมนุ่มละมุนแบบจะได้แบบน่าจะเหมาะกับอ้ำ
เอออย่ามาคันกี
น่าจะเหมาะกับอ้ำดี
อ่ะเริ่มเลยค่ะก้า
ได้นะครับผม
ถอดออกมาเลยค่ะ
พอเราเลยเหรอ
달콤하게 난 너의 시선을 느끼고 있.
เวลาทำงานเนี่ย มีแบบว่าลูกค้าน่ารักน่ารักมา แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยคนเนี้ย taste เราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อาการออกไหม
ไม่ครับผมจะเป็นคนนิ่ง
จริงเหรอ
ใช่ผมจะนิ่งก็
นิ่งแล้วยิ้มไหม
ยิ้มเราก็จะแบบคุยเขาปกตินะเหมือนลูกค้าทุกคนเลยแต่เราก็จะแบบว่าพยายามชวนคุยมากกว่าชวนคุยว่าเออนำเสนอตัวนี้ตัวนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับให้มีการตอบโต้
อืม อืม อ่าอ่าอ่า แล้วเขารู้ตัวไหมว่าเราจีบ
เขาไม่รู้หรอกครับเราไม่ได้จีบอะไรขนาดนั้นแล้วแค่แบบอยากคุยอยากฟังเสียงเนาะว่าเออเราเห็นลักษณะไอ้
อืม
taste ตรงกับที่เราชอบ
แต่เห็นบอกว่าความจริงกับกล้าไม่ออกอาการ แต่ว่าน้องๆคนอื่นออกอาการ
ใช่เขาเดินเดินมา อืมอืม
ก็คือเป็นพนักงานไม่ได้จีบลูกค้า แล้วได้เป็นพนักงานด้วยกันนะ
ใช่ครับ ไม่แน่แล้วตอนเนี้ย
นี่พี่ก้ามีคนเขาตามมาจากคลิปที่แล้ว
ครับ
เขาตามมาร้านนี้เขาบอกว่ามาเจอตัวจริงหยิ่งมาก
ครับ จริงเหรอ
ก็คือยิ้มให้แล้วไม่ยิ้มตอบเย็นยังไงคะ คุณช่วยแก้ข่าวตอบตรงนี้เลยค่ะ
ไม่ได้หยิงนะครับใส่แมสอยู่แล้วเวลาผมทำงานเนี่ยผมก็จะแบบจริงจังกับงานก็จะหมกมุ่นเพราะว่าหมกมุ่นเรียกว่าหมกมุ่นคือต้องตั้งใจเพราะว่าการทำเครื่องดื่มหรือทำอะไรเงี้ยเราต้องใช้สมาธิเพราะส่วนประกอบอะไรก็ต้องเป๊ะเนาะ
อืม อืม ก็แก้ข่าวนะว่าความจริงไม่ได้หยิ่งนะ
ใช่ครับไม่ได้หยิงแล้วก็ใส่แมสด้วยครับบางทีอาจจะแบบ
เออ ยิ้มเบาๆแต่คุณไม่เห็น
อ่ายิ้มเบาๆใช่เรายิ้มตลอดแหละครับยิ้มง่าย
อืม อันนี้คือ
ลาเต้เย็นครับผม
ก็คือเอา
น่ากินไหม น่ากินไหมเอาไม่ใช่ไม่ใช่
กลืนให้หมดเลยค่ะ
อ่าอันนี้อ้ำครับหลอดครับเป็นไทยอินโด
ทำไมกาแฟที่นี่ไม่ขมเลยคือหวานมากเลยอะหวานแบบอยากกลืนให้หมดทุกหยดเลยอะค่ะ ไม่ให้เหลือเลย
จริงอะครับ
อืม ดูดเก่งเนาะ
อืมแต่ถ้าจับหลอดยังไงครับเนี่ยถ้าจับหลอดปกติเอ้ย
ต้องยอมรับนะว่านางเป็นคนแบบหน้าตาดีอะไรเงี้ย มาทำงานอย่างเงี้ยมันต้องมีคนมาแอลเอิญถ้าสมมติว่าวันหนึ่งมีแฟน และแฟนงี่เง่ามาก บอกเธอฉันไม่โอเคเลยอะการที่เธอทำงานแบบเนี้ย
แต่ไม่เคยมีเลยเนาะ
ไม่เคยมีแฟน
ใช่ช่วงที่ทำร้านตั้งแต่ทำร้านกาแฟมาไม่เคยมีเลยมีแค่แบบแค่คุยแล้วก็ไม่ได้ไม่ถึงขั้นเป็นแฟนอ่ะ
ไม่เคยมีแฟนเลยเหรอ ตอนนี้โสดไหม
ก็โสด โสดตอนนี้โสดสี่อะมั้งสี่อะนะ
กี่ปีละ SMS เข้าค่ะ
เกือบสี่ละ
พี่ก้าโสด แล้วสดได้ไหมคะ
อ่าก็สดก็สดแหละ
โอ้ สด
ตอบแล้วสดสดเลย
สดเลย สดเลยกาแฟสดเลยเออ
สดมากๆหอมที่สุด
ครั้งที่แล้วอะที่เราคุยกันในไลฟ์ก้าบอกว่าชอบสาวๆ
ครับ
ใช้น้ำหอมกลิ่น Chanel Coco
อืม
รู้ไหมว่าลงทุนไปซื้อมาเลยนะ จริง ๆ เนี่ย ลองดมดูดิ
หอมไหมล่ะ
หอมหอมหอม
อืมอืมอืม
หอมจริงๆ
นี่กาก็
ไหน
ซื้อใหม่มาเหมือนกัน
กินไหน
กินอ่ะ
ไหนดมดิ
ลองดม
I think I love you
โอ๊ย
ตัดผมมาเปล่าเนี่ยตัดผมมาเปล่าเนี่ย
ไม่ได้กินคอยอีกทีนึง
ได้กิน
อืม
ได้กินไหมได้กินไหมได้กินไหมได้กินอยู่เนาะ
สาแก่ใจมาสิ
โชคดีที่มีผัว
โอเคนะคะเดี๋ยวตอนนี้ลองกินเค้กดีกว่า เขาบอกว่าที่นี่คือ signature เลย
ใช่แล้ว
เพราะว่าเจ้าของร้านทำเองด้วย
ทำเองแต่ผมไม่ทำนะ
ปังไม่ไหว
ผมเสิร์ฟอย่างเดียว
อ่ะ อันไหนก่อน
เค้กมะพร้าวก่อนดีกว่านี่คือ signature จะ feel แบบหอมนุ่มละมุนลิ้น
ต้องกินมะพร้าวไว้เนาะ
ใช่ครับมันจะเบาๆครับร้านร้านนี้
อร่อย
อืม
เออหอมเลยอ่ะ
กล้าก็ชอบเบาๆ
ชอบเค้ก
ชอบเค้กอ้ำอ่ะต่อไปเป็นสตรอเบอรี่ดีกว่าครับเรากล้าป้อนเนาะ
ค่ะ ได้
นี่ชึบมันก็จะ feel เหมือนกันก็คือเนื้อสตรอเบอรี่
เกลียดกล้าทำไมอ่ะ
เกลียดหน้ามึง
แรงมาก
โอเคครับมาครับอ้ำ
อืม
ก็จะเป็นเนื้อสตรอเบอรี่สดอยู่ในชั้นเค้กแล้วก็มีครีมสด
ชอบความที่แบบมันมีเนื้อสตรอเบอรี่ข้างในอ่ะ
หรือว่าชอบความสด
นี่ ชอบอยู่แล้ว
สด สดอยู่แล้ว
ปกติเป็นคนไม่กินของหวานนะ แต่ว่ายอมใจเลยเข้าใจแล้วว่าที่กล้าบอกว่า
ที่ทำมาแรกๆแล้วน้ำ
มาทำงานแล้วก็กินทุกอันอ่ะอืม
น้ำหนักขึ้นใช่ เพราะอร่อยทุกตัวจริงว่าอร่อย
ห่อกลับบ้านได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ
หรือหรือ
ให้หมดเลยเนี่ย
เอ้ย ให้หมดเลยจริงเหรอ
ให้หมดเลย
มีอะไรอื่นให้อีกปะ
อันนี้มีกระดาษห่อไหมล่ะ
เอ้ย
ห่อพอไหม
มีถุงห่อ
ถุงดำมาเลยงั้นใส่ข้าได้
เมื่อกี้ตอนคุยกันกล้าเขาบอกว่าเขาอะโสด เชื่อปะเอาจริงตากล้องเชื่อไหม
เออตอนแรกก็ไม่เชื่อหรอก
ไม่มีใคร
คนดูคนคนดูเชื่อไหมว่าเขาโสด
ไม่มีใครเชื่อ
แล้วเขาบอกว่าเขาโสดมาสี่ปีแล้วอะ
จะสี่แล้วจะสี่แล้ว
มันเกิดอะไรขึ้น
ก็ไม่ยังไงหรอกก็เรายังไม่เจอคนที่เรารู้สึกว่าเราจะสายความสำคัญในรูปแบบแฟนอะไรขนาดนั้นอะ
อืม ชอบคนจีบก่อนหรือว่าเราไปจีบเขาก่อน
ชอบเป็นฝ่ายจีบเขาก่อน
อืม
ใช่ แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าจะจีบเองก็จะแบบไม่ค่อย ไม่ค่อยสมหวังกันเท่าไหร่
แล้วถ้าสมมติสาวๆลุกก่อนล่ะ โอเคไหม
ก็ต้องดูว่าเขามาในรูปแบบไหน
สาวๆจีบเนี่ยพ่อแม่จะผ่านด่านยากไหม
เขาไม่ซีเรียสเลยนะ เขาพูดกับผมเสมอว่าชีวิตลูกแบบลูกตัดสินเองแม่แม่เคารพ
อืม
แล้วเขาก็บอกว่ามั่นใจในตัวลูกว่า ลูกจะเลือกคนที่ดีแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขารู้ว่าลูกคนดีอยู่แล้วอะเนาะ
อืม
แต่ทุกคนก็
เนาะ หันมาเนาะ
เนาะ
อาจจะต้องรู้ไหมล่ะตากล้องแกรู้สึกเหมือนฉันไหมเวลาคุยกับก้าจะรู้สึกเหมือนคุยกับดารา มีความเรียบร้อยอ่ะ
แต่อันนี้ไม่ได้เฟกนะก็คือเราก็แบบวางในรูปแบบที่แบบเออเป็นตัวเราเนี่ยแหละใช่
เออ เออ และเป็นผู้ชายที่พูดเพราะมาก เออพูดเพราะขนาดเนี้ย
ครับ
ชีวิตเคยพูดคำหยาบไหม
โอ้ยพูดเนี่ยพูดกับเพื่อนพูดกับอะไร
อืมหยาบสุดที่พูดมาคำว่าอะไร
ยากสุดก็เนี่ยเฮียสัตว์อะไรนะปกติปกติเลยน่ะ
เออมองมาทางนู้นมองมาทางนู้นมองมาทางนู้น
เฮียสัตว์อะไรกันอะ
SMS เข้าค่ะ ไม่อยากกินเค้กอยากกิน MK พี่ก้าได้ไหมคะ
MK เหรอครับ
อืม
ดีครับ มีผัก นี่ก็ชอบครับเดี๋ยวไว้ไปกินด้วยกันนะ
แล้วมันจะติดฟันไหมอ่ะ
ติดฟันเดี๋ยวแค่ให้
อยากโดนแคะเลยอ่ะ
แอบสืบมา นางเคยเกือบโดนล้วงที่ร้านเหล้า
ใช่ใช่ใช่
แบบ อย่างเงี้ย
อีกนิดเดียวอ่ะ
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 จะถึงปลายน้องแล้วอ่ะ
ใช่ เกือบโดนฉกแล้วอ่ะมือคนนั้นน่าจะโดนฉกไปแล้วอ่ะไปเที่ยวสงกรานต์กับเพื่อนอ่ากับเพื่อนกับพี่นี่แหละแล้วก็ไปร้านเหล้าร้านนึงเรายังไม่เมาร้านนั้นแค่ทุ่มเดียวเองแล้วก็มีพนักงานครับที่เป็นอ่าเขาเรียกว่าเพศทางเลือกหรือสาวสองนั่นแหละอ่าเขาก็แบบมาบริการเขาก็แบบรับอะไรดีนะสั่งอะไรนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บเขาก็เอาแก้วเนี่ยแก้วน้ำเนี่ยวางตึ๊กตึ๊กซึ่งตำแหน่งวางแก้วอ่ะมาวางตรง
อ่ะฮะ อ่าอ่าฮะ อืม อืมอืมอืม
หน้าที่เรายืนพอดีแล้วโต๊ะมันต่ำเนาะมันก็ระดับพอดีกันน่ะ
อ๋อคือเรายืน แล้วเขาก็วางตรงนี้อ่า
ใช่ใช่ใช่ซึ่งนิดเดียวก็ อ่ามันต้องมันพอดีกันเลย
อ่า อืม
เขาก็เอื้อมมือแบบทะลุแก้วมาเลยไอ้แก้วข้างหน้าเนี่ยจะถึงอยู่แล้วอะ
ทะลุมิติหนึ่ง
ทะลุมิติมาเลยก้าก็แบบปึ๊บปุ๊บก้าก็จับปุ๊บแล้วก้าก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้แล้วว่าไม่ตลกแบบไม่ได้เมานะแบบทำอย่างนี้ไม่
เออดึงอะไร ดึงอ๋อ
ดึงมือเขาขึ้นมาเลยจับจับเนี่ยพอมันจะถึงแล้วนิดเดียวเนี่ยก็จับแบบปุ๊บแล้วเขาก็ขอโทษแล้วเขาก็ไป
นี่วันหลังถ้าเจอแบบนี้นะ บอกไว้เลยกระเทยคนไหนทำถ้าทำอีกกล้า
บอกครับ
ไม่ไม่ไม่
เอาจะช่วยกล้าใช่ไหม
ให้ไม่ไม่ให้กล้าเอาฟาดหน้า
พัดหน้าเลยเหรออย่าโดนนักอย่าโดนดีนะอย่าโดนดีนะ
เออ
ฟาดเลยฮะแต่โดนดีนักใช่ไหม
ฟาดเลย เออ เอาให้ปากแตก
เอาให้ตายไปเลย
มันจะได้หลับจำรอล้วงกันเต็มเลย
อันนี้ช่วยช่วยหรือซ้ำเติมป้าอ้ำเคยโดนไหม
ถามอีพวกนี้สิ นางอ่ะ จะให้อ้ำอ่ะเดินนำหน้า พอผู้ชายเข้ามาปะแป้งอีพวกนี้ก็เข้ามารุมผู้ชาย
อ้าว เป็นฉะนั้นไป
ก็เพื่อนไม่มีนมอ่ะ
อ้าว
แต่ก็ไม่ได้เล่นน้ำมาหลายสามปีแล้วเนาะใช่ไหมสงกรานต์อ่ะ
เออจริงแห้งมากเลยอะก้า
กาก็แห้ง
แต่โดนรดน้
แต่โดนน้ำ
ถ้าอยู่กับก้าทำอะไรให้ก้ายิ้มได้
ชวนผมคุยชวนผมเล่นบ้างหยอกผมบ้างอะไรเงี้ยก็ยิ้มแล้ว
แล้วถ้าอยากคุยกับก้านานๆเนี่ยต้องชวนคุยเรื่องประมาณไหน
เอาจริงตอนนี้ชีวิตก็เหมือนแค่ต้องการกำลังใจกับความเป็นห่วงแค่นั้นแหละครับอย่างอื่นไม่ต้องการเลยอะไรเงี้ยเออ
ฟังดูแล้วน่ารักเนาะ เสียงใครเสียงต้องสั่นอะ
ต้องการแค่นั้น
ฟังดูเหงาๆเนาะ
เหงา
จริงเหรอ
เหงาจริงตลอดสามสี่ปีคือรู้สึกว่าเหงาแต่อยู่คนเดียวได้นะเหงาอยู่คนเดียวได้ตลอดเพราะว่าคนรอบข้างอ่ะเขาก็มีแฟนอะไรกันหมดแล้วเราอ่ะ
อืม อืม
ไม่มีมานานแบบนานที่สุดแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ก็ก็เหงาแหละก็มี feel เหงาเสมอแหละแต่ก็แบบเราก็ยังอยู่ได้อ่ะโอเคไม่เป็นไร
SMS เข้าค่ะ
ำกูว่าอะไรเชียวว่าเอฟไม่ต้องเข้า
อืม
ถ้าพี่ก้าโสดแล้วหิวหิวเหงาเหงาๆทำไงดีคะ
อันนี้พูดตรงๆไม่เคยซื้อกินไม่มีหรอกซื้อกินหรืออะไรเงี้ยไม่มีถึงแม้จะมีความคิดแต่ก็ไม่เคยลอง
แต่ถ้าซื้อบอกได้มันลดราคาให้
อ่า
เนี่ยห้าร้อยก็ลดได้อีกนะ
จริงเหรอ
เมื่อก่อนห้าวันร้อยแต่ช่วงโควิดก็เหลือสามวันร้อย
สามวันร้อย
อืม
ถ้าหิวเราก็ช่วยตัวเองอะไรเงี้ยคือมันธรรมชาติอยู่แล้วไงถ้าเราหิวเราก็อ่ะช่วยตัวเองถ้าเรายังแบบไม่สามารถทำอย่างอื่นได้อะไรเงี้ย
อุ้ย ทำกับข้าวกินเองอะไรอย่างเงี้ยหิวหิวอ่ะ
อ่าใช่ใช่แล้วก็ประมาณนั้นแหละ
คิดอะไรอยู่
Love, love, oh yeah, oh yeah, you and that boy.
นี่ห่างหายจากการมีแฟนมาสี่ปีใช่ไหมแล้วถ้าตอนนี้เจอคนแบบที่ชอบเงี้ย
ใช่
ยังจีบเป็นปะ
เป็นอืม
ไม่เห็นภาพ ก็คือต้องแบบลองจีบดูอะไรอย่างเงี้ยอ่ะไม่สนใจ
ก็จะเป็น feel แบบตีเนียนมากกว่าเนาะ
เล่นโทรศัพท์ อ่ะลองดูลองดู
ทำอะไรอะ
เล่นโทรศัพท์อยู่ไม่เห็นหรอ
จริงเหรออืมเฮ้ยกล้องรุ่นนี้เขาว่าสวยนี่ไหนไหนไหนลองดูกล้องหน่อยดิ
ไหน ก็เฉยๆนะ
ไหนไหนต้องลองถ่ายด้วยกันดิ
ไปดูดิ
ไหนลองเออเออก็สวยจริงนี่นะ
มันอยู่ที่คนหรือเปล่า
เออกล้องดีอะเนี่ยเออเดี๋ยวส่งให้ด้วย
จริงอ่ะส่งยังไงอ่ะ
มีอะไรยังไม่มีเหรอเอาเอามา
เคยจีบใครแล้วเขาแบบไม่เล่นด้วยไหมไม่เอาอ่ะ
มีมีครับมีมีมีเหมือนกันผู้ชายจะมีมุมเด็กของตัวเองอะซึ่งกล้าจะเป็น
อืม
feel แบบขี้เล่นแบบอะไรเงี้ยถ้าคนแบบไม่ชอบคนขี้เล่นหรือคนแบบสุขุมเนี่ยอาจจะไม่ใช่ไม่กล้าไม่ใช่คำตอบ
เลือกงานได้หนึ่งงานแบบไม่ต้องคำนึงถึงเงินเลย
ครับ
คิดว่าอยากทำอะไร
ถ้าเลือกงานได้หนึ่งงานแล้วไม่คำนึงถึงเงินเลยอะเหรอครับ
อืม อืม
ขอคิดแป๊บนึงได้ไหม
ได้ มีเวลาให้คิดทั้งคืนเลยก้า
อ่าไกด์นำท่องเที่ยวอะไรอย่างนั้นอะ
อยากแสดงว่าอยากไปเที่ยวที่ต่างๆ
ใช่ใช่ใช่
ก็เตรียมมีเมียทั่วประเทศเลยนะคะ
อ่ะแล้วช่วงนี้นี่อ้ำมีแบบคนเข้ามาบ้างไหมกล้าอยากรู้แบบคนเข้ามาจีบแล้วเพราะช่วงนี้แบบอ้ำก็น่าจะฮอตอยู่นะไม่ธรรมดา
กล้าคิดว่าไง
มีแหละแล้วก็เยอะด้วยอ่ะ
มีนะ
มีแหละแบบไม่น่าพลาดหรอก
มีเด็กด้วย
ถ้ากินเด็กก็เป็นอมตะเนี่ย
แต่ว่าเราไม่ค่อยสนใจใครเพราะว่าใจเราอยู่ตรงนี้แล้วไง
ตอแหล
เอาโอ๊ย
อ้ำไม่ได้แบบว่าเปิดใจให้ใครเลยเหรอ
โฟกัสเรื่องงานอะแต่ถามว่าชอบคุยชอบอะไรไหมเป็นคนชอบคุยอยู่แล้ว
ชอบคุยอยู่แล้วใช่
ใช่
นี่หน้ากล้องไง
หลัง
หน้ากล้องก็จะพูดอย่างเงี้ยแหละ
หลังหลังกล้องไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะ
ก็ก็คือคิดตังค์คิดตังค์นะคะก้าวเป็นคนที่บุคลิกภาพดีมาก
เฮ้ย
บุคลิกภาพดีพูดจาดีน่ารักแล้วคือแบบรวมๆเขาดูโอเคอะตากล้องยังอยากกินเลย อันนี้พูดจริงๆตากล้องพูดทุกวันว่าอยาก MK อยากอะไรเออ
แหม่ แม่
โอเคอีกแล้ว
แม่
กินผักอีกแล้ว
พูดไปก่อนเผื่อได้
เออเออโอเค พูดเถอะ
ถ้าวันหนึ่งตื่นขึ้นมา แล้วเป็นผู้หญิงได้หนึ่งวัน จะทำอะไรอย่างแรก
เอาเช็คของเลยครับ เช็คก่อนเฮ้ย
ล้วงหนึ่ง
เป็นยังไง
เออ
เออเฮ้ยเราจะได้รู้ไงสมมติเราไม่ได้แค่วันเดียวใช่ไหมพอเรามีแฟนอีกคนใหม่แล้วได้รู้ว่าเอ้ยเขาชอบน่าจะชอบแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเข้าใจเขามากขึ้นในความเป็นผู้หญิง
เออ
ถ้าอ้ำชอบก้าแล้วอยากจะเจอก้าแล้วชวนก้าไปที่ไหนสักที่หนึ่งอ้ำจะชวนก้าไปไหน
ถ้าแบบมีเวลาเยอะๆน้องก็อาจจะไปไปทำบุญไปทำบุญก่อนไปทำบุญก่อน
MK เหรอ
เป็นคนดีก่อนไปทำบุญ แล้วก็ไปกินข้าวริมทะเล
เสร็จปุ๊บก็เข้าบ้านเลย
ยังสิยังไม่มืด
อ๋อ เข้าทาง
ยังไม่มืด กินข้าวริมทะเล
อ๋อ
แล้วก็นั่งคุยเล่นๆถึงเย็นอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม เย็นเองเหรอ
ใช่ อยากโดนเย็นตรงนั้นเลยอ่ะอยากโดนเย็นริมทะเลอ่ะ
อย่าโดนเย็นเย็นเย็น
ชอบ outdoor หรือ indoor
เออชอบ outdoor หรือ indoor เนี่ย
ยัง
เราเคยไหม outdoor อ่ะ
ไม่เคย
เอ้ย
เคยเหรอ
ไม่เคยอะไร
ชอบหมาหรือชอบแมวมากกว่ากัน
ชอบหมามากกว่า
ว้าย
ทำไมอ่ะ
อ้ำชอบแมวอ่ะ แล้วก็เถียงกับตากล้องตลอดเลยว่าฉันชอบแมวอีนี่ชอบหมาอะไรอย่างเงี้ยเออวันนี้ก็ทายกันว่าเดี๋ยวก้าจะชอบแมวชอบหมาก้าก้าเรียกมันเหรอ
อ๋อ อืม ก็หมา ชอบหมาครับชอบหมามากกว่า
ตอนไปบวชมีแต่สาวมาจีบมาเอาจริงๆแบบ
ไม่มีไม่มีเพราะวัดกล้าแบบเงียบๆอยู่แล้ว
เคยมีคนมาถวายอย่างอื่นที่ไม่ใช่อาหารนะถวายของอย่างอื่นที่ไม่ใช่อาหารอะไรอย่างเงี้ย
ก็สังฆทานปกติไงให้ถวายอะไรอะ
พัดลมอะไรอย่างงี้ไง
อ๋อเยอะมีครับหลอดฟงหลอดไฟอุป
ดอกบัว
ดอกบัวไม่มีครับไม่มีอย่างนั้นไม่มีครับ
กรมศาสนาเรียกสอบหนึ่ง
สัน สันโดษสันโดษครับตอนนั้น
อีนี่ก็สั่นเหมือนกัน
สันอะไร
สันดาน
สันดาน
อ้ำกับก้าเนี่ยเป็นเพื่อนกันเนาะแล้วอ้ำเนี่ยชอบก้า
อืม อืม
อ้ำจะมีแบบวิธียังไงว่าจะจีบก้าหรือให้ก้ารู้ว่าเนี่ยอ้ำชอบก้านะ
เป็นคนลุกแรงเลยนะ
จริงเหรอ
ก็คือแสดงออกมาชัดเจนว่า
รู้แบบ
ไม่
เอาไม่เอาไม่ใช่เหรอพูดตรงๆเหรอ
เฮ้ยแต่จริงๆอาจจะไม่ได้บอกว่าอาจจะแบบทำดีๆให้เขารู้สึกว่า
เหรอ เรารู้สึกดีกับเขา
ใช่ทำให้เขารู้ว่าเราแบบ
อืม
เออ เราชอบเขา
ไม่ว่าจะเป็นการ take care คำพูดทุกอย่าง
ชวนไปนั่นชวนไปนี่บ่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อชวนชวนไปกินผักคือบ่อย
รู้นะหมายถึงใครอ่ะ รู้นะอาจจะซื้อของไปฝากซื้อขนมซื้อของกินอะไรเงี้ยให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนคนนี้แบบว่าทำดีกับเราจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
ๆอืมอืมรู้สึกว่าพิเศษเนาะพิเศษ
ใช่
ก็น่ารักดีนะ
ใช่ไหม
เออ
เขินอ่ะ
ดีดีนะน่ารักดีแล้วใครถ้าใครรู้ว่าเจอแบบนี้ปุ๊บรู้เลยนะว่าโดนชอบแล้ว
เดี๋ยวมันไม่ดูหรอก
อ่ะไม่รู้หรอก
เขาไม่ดูหรอก
มันไม่ดูหรอก
พี่ก้าคะสามอย่างในชีวิตที่ขาดไม่ได้เลย
โทรศัพท์กระเป๋าเครื่องรางดีกว่าเครื่องรางพกไว้
จริงอะอะไรอะ
ใช่
ปลัดขิกเหรอ
มีประหลัดขิกด้วยแล้วก็มีเบี้ยแก้อะไรพวกเนี้ยอาจารย์ให้มา
เรียกแก้จากวัดไหนอืมจริงจังจริงจัง
คือแบบ เอาจริงจังเหรอ
ไม่มีอะไรแอบแฝงจริงจัง
อ๋อจริงจังใช่ไหม
เออ
ก็ก็ดีนะครับอุ่นใจดีสบายใจดี
อืมปลัดขิกใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่ครับแต่อันนี้อะไรเล็กๆเอาไปแบบเป็นพวงกุญแจครับ
อ๋อ
แล้วก็มีเหรียญ
ไม่ไม่มันไม่ได้หมายถึงอันนั้น
อ่า
ก็
เนี่ยทะลึ่งไม่ใช่คนอย่างนั้นป่ะ เออ
หรอ
นี่ถ้าวันนี้กล้า ไปเดทกับอ้ำมีเวลาเดทให้กลางคืนหนึ่งคืน
อืม
เตรียมของไปเดทกับอ้ำได้สามอย่าง จะเตรียมอะไรไปบ้าง
ถุงยาง เตรียมอะไรขิกไปด้วย
เอาจริงจังเอาจริงจังเอาสามอย่าง
อาจริงจังนะเตรียมตังค์ก่อนเตรียมเงินก่อนเนาะอาจจะมีของขวัญดอกไม้อะไรอย่างนี้
อืม เออ
เออแบบไปเดทกันเนาะเออนิดๆหน่อยๆแล้วก็ถุงยางต้องเตรียมด้วยเหรอ <laughs> เราไปเดทกันครั้งแรกอะไม่ต้องเตรียมหรอก
เคยติดใจใครในโลกออนไลน์ไหม
ก็เห็นเขาตามโซเชียลนี่แหละแล้วเราก็แบบเออเฮ้ยคนนี้แบบอยากจะรู้จักเนาะอยากจะคุยอะไรอย่างเงี้ย
อืมมีหน้าล่ะก้าวชอบมาส่อง story กะเทยรีวิว
เออวิว
อะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดที่มีก้าเป็นแฟน
ก็เรื่องคง take care มั้ง การดูแลความจริงใจนะ
อืม อือหือ
แล้วก็ความสบายใจ
เนี่ยเอาจริงป่ะอันนี้แบบไม่ได้อวยไม่ได้อะไรนะ ฉันยังอยากมีเขาเป็นผัวเลย เพราะว่ามันใช่อ่ะ คือหน้าตารูปร่างนิสัยพยักหน้าแหละ
รู้ ได้ยินทุกคำพูด
แล้วคอมเมนต์ก็จะมาบอกว่าแม่อ้ำอยากได้ทุกคนเป็นผัวค่ะ เคยเครียดคิดสั้นถึงขั้นฆ่าตัวตายไหม
ไม่เคยครับ ไม่ไม่มีเลย
อ่า
มากสุดก็คือนอนไม่หลับจนต้องกินยา
อืม
กินยาช่วยให้หลับง่าย พวกเมทาโทนินอะไรอย่างนั้นนะครับ
อืม
หลายเดือนอยู่
เมลาโทนิน
เออเมลาโทนิน เบอร์แล้วครับ
SMS เข้าค่ะ พี่ก้าคะ หนูอกหักค่ะ ขอหนึ่งเพลงที่ฟังแล้วให้รู้สึกดี
A B C D fuck you anymore อะไรนั่นน่ะเคยฟังไหม
เพลงสากลใช่ไหมอ๋ออ๋ออ๋อไปสากลไปช็อตแต่ถ้าหนังหนึ่งเรื่องอะไรที่ดูซ้ำๆได้ไม่เบื่อ
สากลสากล ผมชอบ Friend Zone นะ
ชอบใบเฟิร์นเราอะ
อ้าวรู้ได้ไง
Pornhub กับ OnlyFans ชอบอะไร
ชอบพอถามมากกว่า
ผู้หญิงเรียบร้อยหรือว่าแต่งตัวเซ็กซี่
ตอนนี้ก็คงเป็นเซ็กซี่ อืม
อาหารรสจืดหรือว่ารสจัด
รสจัดครับ
พอพูดถึงอาหารนะคะ เราก็จะเข้าสู่หมวดอาหารของกะเทยรีวิวกันนะคะ อยากรู้เลยค่ะว่าอาหารที่พี่กล้าชอบอะชอบกินอะไรที่สุดคะอืม
ชอบกะเพราครับ
ตอนกินกะเพราครั้งแรกอายุเท่าไหร่คะ
กะเพราไหนแหละ
เอาก็รู้ค่ะว่าถามอะไรอะแบบอาหารของกะเทยรีวิวอะ
สิบแปดสิบเก้ามั้ง
อืมกินกะเพราครั้งแรกกับใครกับเพื่อนกับแฟนหรือกับคนรู้จัก
ต้องกับแฟนนี่ครับ
กินเป็นเลยไหมมื้อนั้น
เป็นเลย เพราะเราสะสมประสบการณ์จากพรทำเอาแล้ว
อัดอั้นไง มันอัดอั้นมันอยากกินกะเพราใช่ไหม
ใช่เราเราซ้อมมาดีแล้วใช่
เนาะแฟนชมแม้ว่ามื้อนั้นอร่อยมาก
แฟนไม่ได้ชมหรอกไม่ได้พูดอะไร แต่แฟนก็มีความสุขดีก็โอเคผมก็ไม่ต้องพูดเยอะก็ได้อยู่แล้ว
เนาะ อยากกลืนกะเพรา จะชวนคนที่เราชอบเนี่ยไปกินกะเพรา จะใช้คำว่าอะไรที่แบบฟังเรารู้กันเลย
ไม่รู้จะไปไหนแล้วอ่ะ
อืม
อะไรก็อาจจะไม่รู้ว่าคนนั้นเขาจะเสนอมาไปนี่ไหมหรืออะไรยังไง
เออเราก็โยนหินถามทางไปก่อนว่าอีกฝ่ายหนึ่งแบบว่า
อ่าใช่
อยากจะกินกะเพรากับเราไหม
ใช่ เราไม่ได้เป็นแบบลุกแบบว่านี่ไหม
ถ้าสมมติกล้าบอกว่าเออทำอะไรต่อดีอ้ำก็อาจจะบอกว่างั้นนั่งเล่นที่นี่ก่อนได้ไหมอย่างนี้ถือว่าได้กินนะ
ก็มีสิทธิ์
อืม นอนเล่นเลยดีกว่า
อืม ก็ยิ่งมีสิทธิ์
ถ้ากินกะเพราของเราไหม
ได้ดิ
สามคำค่ะ ที่คนจะบอกกับเราหลังกินกะเพราเสร็จ เขาจะชมเราว่าไงบ้าง
อึดถึกแซบ
SMS เข้าค่ะ พี่ก้าคะ เวลาพี่ก้ากินกะเพราเผ็ดๆอย่างเงี้ยทำเสียงเผ็ดยังไงคะ เอาแบบร้อยเม็ด
โอ้โหไม่เอาไม่เอาไม่ได้ละเกินไปแล้ว
หวานท้องน้อยอ่ะ เวลากินข้าวกันเล่นๆเลยก็เคยเอาช้อนฟาดหน้าฟาดปากเล่นไหมช้อนมาตีกันเล่นๆเลยอะมีปะ
มี นี่แหละ
อืม กามเยอะก้าวช่วงเนี้ยตีให้เล็กๆหน่อยดิ
ได้เราเจาะให้คุณเลย
โอเค พี่ก้าวนี้เป็นไงบ้างคะ
สนุกครับ แล้วก็พนักงานเยี่ยมมาก
เนาะ
พร้อมบรรจุเมื่อไหร่ครับ
วันนี้เลยก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวจะโทรไปบอกเจ้าของร้านเลยว่า ได้แล้วพี่ได้แล้วได้คนแล้วครับ น่ารักด้วย
ดีใจมากที่ได้แบบว่ามาถ่ายกับกล้าที่นี่
ดีใจเหมือนกันครับ
อืมทำไมอ่ะ
เจอเจอกันก็ยังสนุกเหมือนเดิม happy
เออกล้ามีอะไรอยากจะฝากถึงคนดูกระเทยรีวิวบ้างคะ
ก็อย่างแรกเลยอยากให้รักคือรักตัวเองครับ รักสุขภาพ เพราะว่าช่วงนี้ก็โรคระบาดเนาะเยอะแยะหมดจะยังรักตัวเองครับ
อืม
แล้วก็ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆ แล้วก็รักคนรอบข้างที่ดีกับเรา รักษาเขาไว้นะครับ เป็นห่วงนะ
อ่า คนรอบข้างอันนี้ก็คือมีแค่คนข้างๆ
ใช่คนข้าง
ใครที่ชอบก้านะคะ ติดตามได้เลยนะคะ
ๆครับ
ที่ IG ของก้านะคะ หรือว่าว่างๆ แวะมาร้านนี้ได้นะคะ
sourcream factory ครับ
อยู่ตรงข้ามจตุจักรชลบุรี เปิดทุกวัน
ใช่แล้ว ใช่เปิดทุกวันครับ
น่ากินแล้วก็อร่อยมากด้วย
confirm confirm ไหม confirm
เอ้ยอร่อยไหมเข้ามาใกล้ๆอร่อยไหมคะ
อะไรน่ากินอ่ะ
นี่ไง
เค้กเค้ก
อ่า แต่ว่าใครขึ้นชอบกระเทยรีวิวนะคะกดไลค์กดแชร์ Facebook Fanpage แล้วก็
ครับ ใช่
YouTube Channel นะคะ พิมพ์ไปเลยกระเทยรีวิวนะคะ อัปเดตคลิปใหม่ทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะว่าใครไม่รีวิว
ครับผม กระเทยรีวิว
บ๊ายบายค่ะ
데려가줘 right now 아이스크림처럼 날 녹여줘 사르르 oh. Down down baby 그대와 나 Dancing under the light 달빛으로 더 물들어 하늘은 oh.
ครับ
ยอหอ
ใช่
ยอหอไหม รู้จักยอหอไหม
น่าจะ
คืออะไรพูดมา
สี
ปาเราไปให้พี่ก้ายอหอกัน มันมอมแมมอย่างเงี้ยพี่ก้า
ประสบการณ์ครับเขาเรียกว่าโชคโชน
ยิ่งเลอะ
ยิ่งเลอะยิ่งเลอะยิ่งมากประสบการณ์
ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์ จริงจังนะวันนี้ บอกเลยว่าใครไม่จริงจังเราจริงจังมาก
จริงจังไม่จริงโจ้
โอ้ยกล้าอย่าดึงนี่
ถนัดดีนะเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆมาลุมล้อมด้วยอีกสองสามคน
อืม
จะได้แน่น
อะไร
ๆกางเกงจะหลุดเลย
หลวมเหรอ
หลวมใช่
เพราะว่ากางเกงตัวใหญ่หรือว่าผอมลงคะ
ผอมลงครับไม่มีจะกินแล้วครับ ช่วงนี้
โอ้ย SMS เข้าค่ะ บอกว่าแม่ลองกินของพี่ก้าหน่อยได้ไหมคะ กินอะไร ก้ามีอะไรให้อ้ำกินบ้าง
มีเค้กครับ
อ๋อ
ที่ร้านก็มีเค้กกับเครื่องดื่ม
เค้กนะ
ใช่
เค้กนะ คอควายเค้กนะ
เค้ก เค้ก
เออ งัดเค้กออกมาดูเลยค่ะ
เค้ก เค้กไม่แข็งนะครับ
เอ้ย
ล้อเล่นล้อเล่น
แล้วไม่ใส่แมส <laughs> เดินออกมาตายแล้ว
เอาไว้ไม่ต้องเข้าแล้วเดี๋ยวกูจะ
เอาออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลย
งั้นก็สตรอเบอรี่ดีกว่า
พ่วงกับพ่วงกับหนึ่ง
ปรุงกับ
พ่วงกับหนึ่ง
นี่โปรดิวเซอร์นี่หว่า
โปรดิวเซอร์นี่หว่า เดี๋ยวจ้างมาเลยโปรดิวเซอร์กันเทยรีวิวเนาะดีนะ ที่กล้าเจอไม่ใช่ฉันตอนสงกรานต์ แต่มากว่าสงกรานต์อ้ามาโดนลวนลามกล้า
อ๋อเฮ้ย น่าคล้ายๆอ้ำนะคนนั้นน่ะอ๋อไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่มึง
เอ้ย
ไงต่อ
Break it down. Vem pra cá. Oh yeah, louca. Vem pra cá.